อุ๊ย ยังไง เกรท วรินทร ออกอาการเขิน หลังพูดถึงนางเอกร่วมช่องคนนี้ เรียกได้ว่าเป็นพระเอกหนุ่มหล่อมากฝีมืออีกหนึ่งคนสำหรับเกรท วรินทร ด้วยความที่เจ้าตัวนั้นโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานหลายปีทำให้มีผลงานให้แฟนๆ ได้ติดตามเป็นจำนวนมาก ปัจจุบันแม้ว่าเพื่อนๆ จะมีแฟนกันหมดแล้ว แต่หนุ่มเกรทก็ยังคงความโสด จนทำเอาแม่กุ้งต้องออกมาเปิดรับสมัครลูกสะใภ้เลยทีเดียว ล่าสุดในคลิปทีเซอร์รายการสามแซ่บหนุ่มเกรทก็โดนพี่หนุ่มกรรชัยถามเรื่องสาวๆ อีกแล้วว่า พี่หนุ่มถามว่ามีแอบมองผู้หญิงคนไหนอยู่บ้างไหม เกรทตอบว่ามีแบบนักแสดงน่ารักน่ารักแบบนี้แต่ไม่ได้แอบหวัง พี่หนุ่มถามต่ออีกว่าอย่างเช่นใคร เกรทได้ตอบว่าอแมนด้าก็เล่นละครด้วยกัน เคยมีข่าว พี่หนุ่มบอกว่าหลิงหลิง หลังจากนั้นเกรทก็ยิ้มยิ้มเขินเขิน เอาเป็นว่าต้องมารอติดตามกันแบบเต็มๆในรายการสามแซ่บเทปวันอาทิตย์ที่ 17 ธันวาคมนี้ค่ะ